ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความฝันอะไร เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันให้มีความสุขที่สุด ทำทุกวินาทีที่เราที่เรามีชีวิตอยู่ให้มีความสุขที่สุด เราคิดว่าอันนี้สำคัญที่สุดละ ล้มทุกครั้งรีบลุกให้เร็วที่สุดทุกครั้ง แล้วก็คิดว่าล้มลุกก็แค่ได้แผล ถ้าล้มเลิกไม่ได้อะไรเลย สวัสดีค่ะ ป้าเจี๊ยบนงรักชัยฤทธิชัยค่ะ ปีนี้อายุ หกสิบสี่ ปีค่ะ ป้าเจี๊ยบเป็นนักกีฬาสเก็ตบอร์ด downhill ค่ะ อันนั้นเริ่มเล่นเพราะว่าจริงๆมันเป็นช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายจากการป่วยเป็นมะเร็งเต้านม เหมือนกับค่อยๆเริ่มออกกำลังกายเริ่มฝึกกล้ามเนื้อให้กลับมาใช้งานได้เป็นปกติ เพลินว่าลูกเขาเล่นสเก็ตเนาะ แล้วพอเขาเผลอเราก็หยิบของเขามาเล่น วันแรกที่เหยียบบอร์ดเหรอคะ ก็ก็ชอบเลย ชอบเลยแค่นั้นเลย เล่นสนามบาสใช่ไหมคะ ก็เล่นทางทางขวางสั้นๆอย่างนี้ก่อน พอรู้สึกตัวว่าไถได้ ทรงตัวได้ ก็ลองรอบยาว แล้วก็เริ่มเล่นมาเรื่อยๆตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ ปีนี้ปีที่แปดความเจ๋งของกีฬาสเก็ตบอร์ด downhill เนี่ยนะ จะบอกว่ามันเจ๋งมากๆ มันเจ๋งตรงที่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าเท้าเราแตะบอร์ดปุ๊บ มีความรู้สึกว่าเราเล่นได้ปุ๊บ มันเกิดสิ่งมหัศจรรย์เลยนะ มันมันเริ่มมีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องใช้เท้าเราเดินได้แล้วอะเราสามารถไปไหนก็ได้บนบนกระดานไม้ติดล้ออะคือไม่ได้เป็นคนเล่น downhill อะเนาะ มันก็เกิดการท่องเที่ยว เกิดการแคมปิ้ง เกิดการได้ลองภูเขาลูกใหม่ๆ ได้ไปเที่ยวในที่ที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มีอากาศที่ดีๆ อะไรอย่างเงี้ยหกล้มไม่เจ็บน้อยที่สุด จริงๆ การหกล้มบางทีมันอุบัติเหตุอะเนาะ มันคือเหตุที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้ว ตอนนี้มันจะล้มรูปแบบไหนอะไรเงี้ยเราไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ทุกครั้งที่จะล้มอะสติมันจะมาทันทีเลย มันจะทำให้เราคิดได้เร็วขึ้นว่า เฮ้ย ท่านี้ต้องล้มยังไงให้เจ็บน้อยที่สุดอะล้มยังไงให้เจ็บน้อย เอาส่วนที่หนาที่สุดของร่างกายลงให้ได้มากที่สุด อยู่ใกล้พื้นให้ได้มากที่สุด เราไม่ล้มจากที่สูง ถ้าเรายืนเราล้มสูง เจ็บหนัก พอเราจะล้มปุ๊บเนี่ยเราลงไปต่ำๆ นั่งนั่งก่อนลงไปกับบอร์ดอะเจ็บน้อย ดูแลตัวเองคือไม่ไปภาวะพะวงกับตัวมะเร็งอะเราคิดแต่ว่าวันวันนี้เราจะทำอะไร ทำอะไรให้ลูกกิน วันนี้เราจะให้ลูกพาไปทำอะไรที่ไหนดี จริงๆ ถ้าเราเป็นคนจับเจ้าจดจ่ออยู่กับอะไรที่เป็นเรื่องทุกข์ๆที่เป็นเรื่องทำให้เราท้อแท้อะมันจะสิ้นหวัง มันจะขาดกำลังใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหายเราก็บอกตัวเองว่าอยากหายต้องดูแลตัวเองยังไง ต้องออกกำลังกายนะ ต้องขยับร่างกายนะ ต้องเลิกคิดถึงเรื่องเรื่องเศร้าๆ เรื่องที่ว่าสงสัยต้องตายแน่เลยอย่างเงี้ยเศร้าเนาะ เราเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องตาย เราคิดถึงคนที่เขารอดอะแล้วเราคิดว่าเราก็ต้องรอดเป็นหนึ่งในหนึ่งใน survivor อะ ในการเล่นกีฬาแค่คิดว่าจะเริ่มเล่นก็ดีแล้ว ถ้าได้ลงมือเล่นเลยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ตรงที่ว่าเกิดการได้ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย เกิดการบริหารตัวเอง เกิดการสำรวจตัวเอง ถามว่าจะเลิกไหมคงไม่เลิกอ่ะ เราอยากอยากเห็นมีคนรุ่นใหม่มาเล่นสเก็ตบอร์ด downhill ให้เยอะขึ้น ให้เยอะเหมือนกับที่เล่น surfboard เหมือนเซิร์ฟสเก็ตกีฬา downhill อาจจะคนมองเห็นน้อย แต่จริงๆเขาเล่นกันทั่วโลกอ่ะเอาง่ายๆ ในขณะที่ทั่วโลกเองก็ไม่ใช่ว่าแต่ละประเทศมีคนเล่นเยอะ บางประเทศก็คนเล่นน้อยๆเหมือนเมืองไทยเนี่ย แต่ด้วยศักยภาพด้วยภูมิประเทศด้วยด้วยวัฒนธรรมของเขาที่เขายอมรับสเก็ตอ่ะก็ทำให้เขาเล่นสเก็ตบอร์ดกันได้อย่างไม่ค่อยต้องพะวงเรื่องคนใช้ร่วมทางคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นกีฬาที่อันตรายมาก แต่มันมีวิธีป้องกัน เริ่มแรกเลยเราก็ต้องเรียนรู้ตัวเองก่อน ว่าทำยังไงเราจะขึ้นไปยืนทรงตัวอยู่บนกระดานไม้สี่ล้อนั้นได้ทำยังไงเราจะทำให้กระดานไม้สี่ล้อนั้นพาเราเคลื่อนที่ได้ทำยังไงเราจะตกจากกระดานโดยที่เราเจ็บน้อยที่สุดได้ จนกระทั่งถึงว่าทำยังไงเราจะเล่นได้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วไปได้ คิดว่าทุกคนทำได้ ถ้าลงมือทำ ถ้าเปิดใจแล้วก็ยอมทดลองครั้งแรกครั้งเดียวพอเลย แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะเล่นต่อหรือคุณจะไปหาอย่างอื่นทำ